สวัสดีครับ วันนี้ก็มีความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องลายมือมาคุยกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ ได้รับคำถามจาก เจ้าของมือนี้นะครับว่า อยากจะรวยสัก100 ล้านจะสักลายมืออย่างไรดี อันดับแรกเรามาดูก่อนนะครับว่ามือนี้เป็นอย่างไรกันก่อน มือนี้นะครับเห็น ที่สังเกตได้เลยก็คือเนินศุกร์ที่เด่นชัดนะครับ แสดงถึงว่าเจ้าของมือนี้ต้องมีสุขภาพร่างกายที่ดี มีแรง มีพลังในการใช้ชีวิต เนินจันทร์ที่ค่อนข้างเด่น ก็คือเป็นคนที่มีความฝัน มีจินตนาการ มีการวางแผน เนินอังคารสูงที่เด่น คือคนที่ มีแรงจูงใจในการต่อสู้ชีวิต กล้าสู้กล้าชนกับปัญหาอุปสรรค ขยัน เส้นชีวิตนะครับที่ค่อนข้าง จะสมบูรณ์ คือไม่มีเกาะ ไม่มีเครื่องหมายเสียมาสัมผัส เส้นใจนะครับที่คมชัดตอนปลายตวัดขึ้น บอกถึงคนที่มีแผนการในหัว แล้วก็ปลายชี้ไปเส้นอังคารเนินอังคารสูง หมายถึงคนที่ คิดเร็วทำเร็วตัดสินใจเร็ว แล้วก็ ตัวปลายของเส้นสมองที่ตวัดขึ้นนะครับ เป็นความหมายถึงคนที่งกเงิน ก็คือคนอยากได้อยากมี รู้จักหารู้จักใช้ เส้นใจ ส่วนหนึ่งแตะเนินพฤหัส ส่วนหนึ่งตกช่องหมดเปลือง ก็คือ คนที่มีความหวังความรับผิดชอบ ทำในสิ่งที่ได้รับมอบหมาย สิ่งที่ตั้งหวัง เส้นใจที่แตกหางศรแล้วก็ ห่างจากเส้นสมองที่แคบมาก เป็นคนที่รู้จักกินรู้จักใช้ประหยัด ใช้เงินอย่างมีเหตุผล แล้วก็สุดท้ายนะครับ จุดที่เด่นชัดก็คือ เนินอารมณ์หรือเนินพฤหัสนะครับ มีเส้นที่บ่งบอกถึงการ ขนขวายแสวงหาทรัพย์สินเงินทองอยู่เสมอ เพราะมีหลายเส้นนะครับ และเส้นวาสนานะครับที่มี ค่อนข้างสวยนะครับ เส้นวาสนาจากเนินจันทร์แล้วก็ อีกหลายๆเส้นนะครับที่มีในมือนี้ ก็บอกได้ว่าเป็นคนที่ขยันทำมาหากิน มีช่องทางในการหาเงินเยอะ เมื่อเรารู้แล้วนะครับว่ามือนี้มีลักษณะอย่างไร เราก็จะมาเสริมให้ว่า สิ่งที่ทำมาดีอยู่แล้ว มีความสมบูรณ์แล้ว น้องจะทำยังไงให้ถึง100 ล้านจะสักแบบไหน ตัวเส้นวาสนาก็อยากจะให้มันเด่นชัดขึ้นนะครับ เส้นวาสนาที่มาจากเนินจันทร์ของน้องมีอยู่แล้ว แต่อยากให้มันเด่นชัดขึ้น มีความคมชัด มีคุณภาพที่ดี เพื่อให้การงานการเงินมีสภาพคล่อง มีพลังที่เต็มที่เต็มร้อย ไม่ขาดไม่ติดขัด แล้วก็เสริมเส้นอาทิตย์ที่น้องไม่ค่อยชัดให้ชัดเจนขึ้นนะครับ โดยเส้นอาทิตย์นี้จะต้องมาจาก เส้นวาสนา เพื่อเสริมแรงเสริมพลังให้กับธุรกิจการงานดีขึ้น เส้นอาทิตย์ก็หมายถึง ชื่อเสียงการยอมรับ การมีความน่าเชื่อถือ แล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือเสริมเส้นพุธมาอีก เส้นพุธก็คือการเจรจาติดต่อค้าขาย คล้ายๆกับเส้นที่บ่งบอกถึงว่าคนคนนั้นมีเสน่ห์ ไปไหนใครก็ชอบก็รัก คุยก็ถูกคออะไรประมาณนี้ เมื่อเส้นวาสนาที่บ่งบอกถึงการงานการเงินของเราดีแล้ว มีเส้นอาทิตย์มาเสริม เส้นพุธมาเสริม การงานที่ดีของเราก็จะเป็นที่รู้จักที่กว้างขวางขึ้น รู้จักมากขึ้น เป็นคนยอมรับมากขึ้น มีความน่าเชื่อถือมากขึ้น ไปคุยกับใครก็ถูกคอถูกใจคุยกันง่าย ตกลงกันได้ง่ายขึ้น ด้วยปัจจัยต่างๆเหล่านี้ครับ ก็จะส่งเสริมให้เจ้าของมือไปถึง100 ล้านได้ง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าน้องจะสักมือเพิ่มจริงๆ ก็สักเพิ่มแค่นี้ก็พอ ก็สามารถจะทำให้น้อง มีแรงขับ มีความมั่นใจ ช่วยให้ถึง100 ล้านได้เร็วขึ้นแล้วครับ สำหรับใครที่สนใจสักมือก็อย่าลืมนะครับ หาข้อมูลให้เยอะๆนะครับ เพราะว่าการสักมือมีทั้งดีและไม่ดี ถ้าสักผิดก็ทำให้ชีวิตยุ่งยากวุ่นวายได้เช่นกัน สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่คิดว่าศาสตร์ของลายมือ มีประโยชน์นำไปปรับใช้กับชีวิตได้ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วย สำหรับวันนี้สวัสดีครับ